จากคู่จิ้นเลื่อนสถานะเป็นสามีภรรยากันเรียบร้อยแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มหมากปริญสุภารัตน์กับนางเอกสาวคิมเบอร์รี่แอนวอลเทมัสซึ่งทั้งคู่จูงมือเข้าพิธีวิวาห์กันไปเมื่อวันที่ 14 กันยายน 66 ที่ผ่านมา และหลังจากที่หมากคิมเบอร์รี่ใช้ชีวิตด้วยกันมาสักพักใหญ่ๆ แล้วหลายคนก็ต่างลุ้นเรื่องทายาทว่าจะมีเมื่อไหร่ ซึ่งทั้งคู่วางแผนมีลูกอีก 2
ปี
แต่ก็ต้องเลื่อนการมีทายาทออกไปก่อนเพราะคิมเบอร์รี่ป่วยเป็นภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องท่ามกลางแฟนๆส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก ซึ่งตอนนี้อาการของคิมเบอร์รี่ดีขึ้นแล้ว โดยมีสามีหมากดูแลเป็นอย่างดีเลยทีเดียวงานนี้มีลุ้นเรื่องทายาทอีกครั้ง ล่าสุดหมากคิมเบอร์รี่ควงคู่ออกงานอีเวนต์ก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อแพลนมีลูกเลื่อนหรือไม่ ส่วนอาการป่วยภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องของคิมเบอร์รี่ได้ยาครบโดสแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงร่างกายตอบสนองกับตัวยาได้ดีคิมเบอร์รี่บอกการป่วยครั้งนี้ เป็นตัวพิสูจน์ความรักรู้สึกโชคดี ที่มีสามีคอยอยู่เคียงข้าง เพราะไม่รู้ว่าถ้าไม่มีเขาเราจะดูแลตัวเองในช่วงนี้อย่างไร เช่นเดียวกับเรื่อง baby ก็ยืนยันคำเดิมร่างกาย พร้อมเมื่อไหร่ก็พร้อมไปปรึกษากับหมอดูเรื่องมีลูกทันที